มันก็ใช่กว้างไปเพราะไตรลักษณ์เป็นเรื่องของรูปนะ แต่ว่าในที่นี้เราลุกขึ้นนั่งลงมีภาวะต่อรู้สึกต่อจิตด้วยใช่ไหม
ถูกครับ
นั่นน่ะตรงนั้นเป็นกฎไตรลักษณ์ด้วยป่ะ กฎของไตรลักษณ์หรือเปล่า
ถ้าถ้าพูดถึงนามไม่ไม่ใช่กฎไตรลักษณ์ครับ
ใช่ไหม
ใช่
อ่าเพราะนั้นกฎไตรลักษณ์มันจะกินมาแค่รูปแค่นั้นเองในภาวะที่เป็นรูปทั้งหลายหยาบละเอียดกลางรูปกายรูปใจเนี่ยมันก็เป็นไตรลักษณ์ทั้งนั้นแต่ในส่วนที่ วิปัสสนาเนี่ยกฎไตรลักษณ์เข้าไม่ถึงนะ เพราะมันเป็นนาม ใช่ไหมนามอยู่เหนือกฎไตรลักษณ์อ๋ออันนี้ค่อนข้างไปไกลแล้วนะ นะค่อนข้างไปไกล ดังนั้นง่ายๆก็คือว่า ตัว ทุกข์ เป็นตัวขยายในเรื่องของการเกิด ตัวไม่ทุกข์คำว่าไม่ทุกข์กับสุขนี่อันเดียวกันหรือคนละอัน ไม่ทุกข์กับสุขคนอันเดียวเป็นภาวะอันเดียวกันหรือคนละอัน คนละอันนะ ถ้าไม่ทุกข์เนี่ยมันไม่ได้หมายถึงสุขนะ แต่มันหมายถึงอาจจะทุกข์ก็ได้แต่ใจเราไม่ไม่ทุกข์ภาวะจิตไม่ทุกข์คือภาวะของจิต นะเขาว่า ภาวะของนามคือไม่ทุกข์แต่ภาวะของทุกข์ภาวะของรูป ใช่ไหมถ้าเปรียบเทียบระหว่างทุกข์กับไม่ทุกข์ตัวไหนเป็นการ เกิดตัวไหนเป็นการดับ ไม่ทุกข์เป็นการดับทุกข์เป็นการเกิดเป็นสมุทัยใช่ไหมทุกข์เป็นสมุมาจากสมุทัย แต่ความไม่ทุกข์มันเป็นนิโรธ ก็เป็นการดับ นั่นคือทั้งหมดของการขยายมาเป็นภาวะคู่จากการเกิดดับ ผู้หญิงผู้ชาย หนักเบา ปวดไม่ปวดอะไรพวกนี้มันมาจากทั้งสองอย่างแต่ต้นเหตุมาจากการเกิดกับการดับเท่านั้นเองเขาเรียกว่า ตัว สมุทัยกับตัวนิโรธ ตัวสมุทัยเป็นเหตุของทุกข์ ตัวนิโรธเป็นเหตุของไม่ทุกข์ แต่นิโรธไม่ใช่เป็นเหตุของสุขนะ ความทุกข์กับสุขจริงๆแล้วมันก็ อันเดียวกันแต่มันคนละขั้วนั่นเองสมมุติอย่างนี้นะ นี่สมมุติว่า ทุกข์อันนี้ก็คือ สุขเงี้ย แต่ถ้าหากว่าไม่ทุกข์เนี่ยมันไม่มีตัวนี้เลย นะ มันไม่มีตัวนี้ไม่มีตรงนี้ไม่มีตรงนี้แต่มันมีอะไร น้ำที่อยู่ข้างใน <laughs> น้ำที่อยู่ข้างในมันไม่ได้อยู่ตรงนี้มันพร้อมที่จะไปไหนก็ได้นะแต่ขวดมันเปลี่ยนหัวเป็นท้ายท้ายเป็นหัวไม่ได้ทันทีเหมือนน้ำในขวดใช่ไหม อันนี้คือความต่าง ดังนั้นเวลาในภาคปฏิบัติให้ให้เราสังเกตแค่สองอย่างนี้ก่อน สองอย่างคือเวลานั่งมันก็ยิงภาวะอะไรชัดหนักใช่ไหม ก็ภาวะที่ถ้ามันปล่อยมันต่อไปมันก็จะนำความหนักของกายไปสู่ ใจด้วย ความไม่สบายของกายก็ไปสู่ใจด้วย แต่ในกรณีที่ความหนักหรือความไม่สบายของกายเนี่ยไม่ให้มันไปกินใจได้ไหมไม่ให้ไปถึงใจได้ไหม นั่นคือเราต้องมาสร้างตรงนั้นเอง จะทำไงให้ความหนักความไม่สบายของกายเนี่ยให้ไปกินเนื้อที่ของ ใจ เราก็จะมาสร้างตัวฉนวนคือตัวอะไร ตัวสติสัมปชัญญะคือความตื่นรู้เป็นฉนวนตัวตื่นรู้นี่เองมันจะเปลี่ยนตัว ทุกข์ให้เป็นตัวไม่ทุกข์เปลี่ยนตัวหนักให้เป็นตัวไม่หนักแต่หนักไม่ได้หมายถึงเบา นะต้องถ้าถ้าเปลี่ยนหนักเป็นเบานั่นก็คือ เปลี่ยนกฎอนิจจังขั้วหนึ่งไปสู่ขั้วหนึ่งเท่านั้นเองใช่ไหมแต่เปลี่ยนตัวหนักไปสู่ตัวไม่หนักคือออกมาจากทั้งหนักทั้งเบาเลย เข้าใจนะเข้าใจได้ไหม โอเคเข้าใจได้ ดังนั้นใน ช่วงของการปฏิบัติเนี่ยเราจะเน้นให้ไปดูสองอย่างนี้ก่อน เวลาเดินจงกรมก็รู้แค่อะไร หนักกับเบา นะ หนักเบาคำว่าหนักเบาเนี่ยดูอาการของ กาย ดูอาการมันนะแต่ไม่ใช่ดูกาย ดูอาการของมัน สมมติว่านานๆมันอยู่ในที่เย็นรู้สึกมันเบาออกไปข้างนอกร้อนรู้สึกมัน หนักใช่ไหมอาการร้อนก็เป็นอาการหนักแต่ถ้าเรามีสติสัมปชัญญะตัวตื่นรู้มันเข้มแข็ง ถ้าหากเราอยู่กับตัวอากาศที่เบาคือเย็นเนี่ยเรารู้สึกสบายเราชอบใช่ไหม มันเข้าสู่กายสู่จิตแล้วแต่พอออกจากห้องนี้ไปรู้สึกอุ่นอ้าวแล้วหนักเรารู้สึกเป็นไงไม่ชอบ ก็แสดงว่าเรายังไม่มีตัวตื่นรู้เลยใช่ไหม มันก็จะทะลุจากความร้อนความอยากของรูปหรือกายก็มันก็ไปสู่จิตตอนนั้นเองคือภาคปฏิบัติของเรา ว่าจะสร้างตัวตื่นรู้ระหว่างหนักกับเบาได้อย่างไร ระหว่างสุขกับทุกข์ได้อย่างไรระหว่างร้อนกับเย็นได้อย่างไร ก็พยายามทำจุดนั้นให้มากที่สุดอันนี้คือเป้าหมายของเราสำหรับ ในชั้นคนที่ผ่านมานะ พยายามขยับตรงนี้ให้บ่อยขึ้น คุณกบทิ้งเวทีไปนาน เป็นผู้ใหม่หรือเป็น ผู้กึ่งเก่ากึ่งใหม่ ไม่ทราบเข้าไปเข้าคงจะไม่ไหวแล้ว เพราะฉะนั้นเวทีของการเคลื่อนไหวเนี่ยคุณทิ้งนานไม่ได้ทีเดียวนะทิ้งนานเป็นข้าวบูดไปเลยนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวระวังก็พยายามในช่วงที่เรายังสัมผัสอะไรยังไม่ชัดเนี่ยต้องทำบ่อยๆหน่อยคือทำความรู้สึกตัวบ่อยๆหน่อย จนกว่ามันจะพ้นอันตราย พ้นอันตรายหมายความพ้นเขตภาวะของรูปเพราะในภาวะของรูปนะอันตรายอันตรายด้วยอะไรคุณวิชัยคุณตอบวิธีทีนี้ตรงเป๊ะเลย อันตรายของกฎไตรลักษณ์ใช่คุณตอบเป๊ะเลยทีนี้ นะอันตรายกฎไตรลักษณ์เป็นกฎที่อันตรายอยู่เพราะมันผันผวนเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา แต่ถ้ากฎไตรลักษณ์นี้ถ้ายังไม่มีตัวฉนวนตื่นรู้เนี่ยกฎไตรลักษณ์เนี่ยมันก็จะลุกเข้าไปสู่ จากรูปไปสู่ นามด้วยใช่ไหม ตรงนั้นคือเป็นสมุทัยถามว่าความไม่สบายกฎไตรลักษณ์ที่มาอยู่กับรูปเนี่ยเป็นสมุทัยได้ไหม อ่าตรงนี้คุณวิชัยตอบไม่ง่ายนะ กฎของไตรลักษณ์ที่ลุกลามอยู่ในเขตของรูปเนี่ยเป็นกฎไตรลักษณ์ได้หรือไม่ เออเป็นสมุทัยได้หรือไม่ อ่าตรงนี้ให้เวลาคิดหน่อยสำหรับนักเรียนเก่า อย่าลืมว่า สมุทัยนั้น ถือว่าเหตุของทุกข์นั้น ท่านเน้นไปที่ ความอยากสามประการใช่ไหมหนึ่ง ความอยากได้ สองการได้สมอยากสาม การไม่อยากได้ มีสามอยากใช่ไหม ถ้าสามอยากนี้เกิดขึ้นในใจของเรา ก็โอเค มันเป็นกฎไตรลักษณ์เข้าไปละ เข้าไปสู่จิตแต่ว่าเราไม่เรียก ว่าไตรลักษณ์ เราเรียกว่า ตัณหาสามหรืออกุศลมูลสามใช่ไหม ก็คือกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาเพราะฉะนั้นในกรณีที่เป็นสมุทัยต่อเมื่อมันเกิดอยากเท่านั้น ร่างกายเนี่ยมันอยากหรือไม่อยากเป็นไหม สมมติหิวข้าวเนี่ย เราไม่เรียกว่าอยากข้าวนะถ้าอยากข้าวนี่เป็นเรื่องของจิตใช่ไหมแต่หิวข้าวเป็นเรื่องของ ธรรมชาติของกายเราต้องตอบสนองใช่ไหมถ้าคุณหิวข้าวคุณไม่กินคุณผิดผิดธรรมผิดศีลนะ แต่ถ้าคุณอยากข้าวคุณไม่ตอบสนองคุณ <laughs> ผิดไอ้ ผิดธรรมว่างั้นเถอะ ผิดธรรมเพราะอะไรถ้าร่างกายถ้าเราไปทรมานเขาเนี่ยมันผิดเพราะอะไรเพราะเขาเป็นธรรมอันหนึ่งเขาเรียกรูปธรรม แต่ว่าเราส่วนใหญ่เราก็ไปเผลอทรมานร่างกาย ปฏิบัติธรรมพุทธเจ้าทรมานร่างกายเกือบตายท่านบอกโอ้โหมันเผลอไปตั้งหกปีนี่เนี่ยพอท่านพลิกปั๊บเนี่ยกลับไปทรมานกิเลสไปทรมานจิต บรรลุเลยแต่ทรมานกายมันทีแรกก็คิดว่ากิเลสมันจะเกิดจากกาย แต่ความจริงไม่ใช่กิเลสเกิดจาก ใจที่เราไม่รู้เกิดจากความไม่รู้เท่านั้น ดังนั้นเรามานี่ก็โดยวิธีการนี้เราก็ไม่นิยมทรมานกายเท่าไหร่แต่ เราต้อง ทนเท่าที่ทนได้ ทนอย่างตื่นรู้นะแต่ถ้าไม่ทนเลยก็ไม่ได้ ก็เราก็ติดสบายกลายเป็นคนขี้เกียจไป เราก็ต้องทนหน่อย ทนเพื่อเป็นที่ตั้งของการศึกษา ไม่ได้ทนเพื่อจะให้เป็นตบะ ทนเพื่อเป็นตบะมันกลายเป็นสมถะใช่ไหม ทนเพื่อเป็นที่ตั้งของการศึกษาเป็นวิปัสสนา เช่นเรานั่งไปสัก สิบนาทีรู้สึกหนักละ ทีนี้เราต้องการศึกษาว่าเขาดูสักอีกสิบนาทีหน้าเป็นยังไงการเกิดขึ้นจากสิบไปถึงยี่สิบเนี่ยความปวดมันเป็นยังไง ก็ศึกษาอาการของจิตไป แต่ในขณะเดียวกันก็ อาจจะดูกายไป จนกระทั่งกายเขาบอกไม่ไหวแล้วนะ ใช่ไหมหรือไม่แล้วต้องขยับให้เขาหลับตรงเนี้ยอันนี้ทำเพื่อการศึกษานั้นได้ แต่อย่าทำด้วยความไม่รู้ ทำด้วยความก็นั่งแช่อยู่ตรงนั้นนะสามสิบนาทีชั่วโมงพอเต็มที่แล้วก็พลิกเปลี่ยนไปเลย อันนี้ก็คือกระบวนการของตัวความเคยชินตลอดนะ ดังนั้นในวิธีการแบบเคลื่อนไหวเนี่ยเราจึงใช้เคลื่อนไหวอยู่สองระบบ หนึ่งเคลื่อนไหว ในรูปแบบคือการเดินจงกรมสร้างจังหวะ สองการเคลื่อนไหวนอกรูปแบบคือการใช้ชีวิตจริง ถ้าหากว่า เราไปใช้เคลื่อนไหวนอกรูปแบบแล้วยังรู้สึกไม่ค่อยได้มันยังไหลไปสู่ความเคยชินอยู่ก็ให้รู้ว่าเรายังอยู่ในอารมณ์สมถะ นะ แต่เมื่อใด เราจะต้องประคองความรู้สึกตัวเนี่ย ให้อยู่ในรูปแบบแต่พอออกรูปแบบเรารู้ว่ามันทำไม่ได้หรือทำยากก็ให้รู้ว่าอารมณ์ของเราอยู่ในขอบเขตของรูปนามอยู่ ซึ่งก็จะต้องประคองต่อไป แล้วก็ใช้การศึกษารูปต่อไป การดูหนักดูเบาดูเคลื่อนดูไว้ดูร้อนดูเย็นของร่างกายเนี่ยให้ชัดๆต่อไปเรื่อยๆให้จิตมันเข้ามาเสพคุ้นอยู่กับอาการของกายให้มาก จนกระทั่งว่าจิตของเรามันกลับมา มาอยู่กับความทุกข์ ความไม่สบายของกายเนี่ยอย่าง รู้สึกตัวอย่างไม่รู้สึกว่าเป็นการทรมาน อย่างไม่รู้สึกว่าเป็นการบีบบังคับแต่รู้สึกว่าเป็นสิ่งที่น่า ศึกษา น่าเรียนรู้ แล้วหาคำตอบได้จากมัน โดยที่มันมีอยู่ก็จริงความอึดอัดมีอยู่ความง่วงมีอยู่ความไม่สบายความปวดความเมื่อยมีอยู่แต่ว่าเราไม่รู้สึกทุกข์กับมัน แต่เรารู้สึกว่าเออมันเป็นธรรมชาติอันหนึ่งนะที่เราจะต้องอยู่กับเขาเราต้องอยู่กับเขา ใช่ไหม แต่ที่แล้วมาเราคิดอย่างนี้ไหม ที่เราไม่ได้ศึกษาเรื่องวิปัสสนาเราคิดอย่างนี้ได้ไหมไม่ได้ อ่า มันหนักด้านนี้ฉันก็ไปด้านนี้ อ่านะเพราะฉะนั้น เราก็จะ ลักษณะการอยู่กับความทุกข์ด้วยการศึกษาตรงนี้เรียกว่าจิตตสิกขา การจิตสิกขาก็คือ เรียนจากไตรลักษณ์เริ่มเป็นไตรอะไร ไตรสิกขาใช่ไหมอ่า การที่ เปลี่ยนไตรลักษณ์เป็นไตรสิกขาได้สำเร็จตรงนั้นคือเป็นวิปัสสนา เปลี่ยนอนิจจังเป็นศีลสิกขาเปลี่ยนทุกขังเป็นจิตสิกขา เปลี่ยนอนัตตาเป็น ปัญญาสิกขานี่ ทีนี้น่าคิดว่า ในไตรลักษณ์ในไตรสิกขาสามเนี่ย ศีลสมาธิปัญญาก็พูดใช่ไหม แต่เวลาในภาคปฏิบัติเราใช้คำว่าจิตสิกขาไม่ใช้คำว่าสมาธิสิกขา เพราะอะไรเพราะสมาธิเป็นผล แต่จิตศึกษาเป็นเหตุ แต่ถ้าอะไรเกิดขึ้นไม่ศึกษาเรื่องจิตบังคับจิตอย่างเดียวทรมานจิตอย่างเดียว แล้วก็บีบคั้นจิตอย่างเดียวตรงนี้ไม่เป็นวิปัสสนาเป็น สมถะ ดังนั้นเรานั่งแช่อยู่มันมีทุกข์มีหนักมีปวดมีเมื่อยอยู่ อาการที่เข้าไปเกี่ยวข้องมีสองลักษณะหนึ่งเกี่ยวข้องด้วยการบีบบังคับกดข่มทน อันนี้เป็นอะไร เป็นสมถะ แต่อาการความทุกข์ความปวดความเมื่อยความบีบความคั้นความทรมานมีอยู่แต่เข้าไปศึกษาดูอาการโดยละเอียดของมันเกิดขึ้นอย่างไรตั้งอยู่ยังไงดับไปยังไงเห็นอาการชัดตรงนี้เป็น วิปัสสนาเพราะเป็นจิตตสิกขา แทนที่จะไปดู คือดูอาการของจิตอะนะว่าจิตมันมันรู้สึกไงต่ออาการอยู่เนี้ย จนกระทั่งว่า กายเขาทนไม่ได้จิตก็ต้องไปช่วยเปลี่ยน แต่ถ้าจิตมันขืนมันบอกว่ามันจะแน่จะแค่ไหนความปวดขาเนี่ยฉันจะ สู้แกจะไปถึงที่สุดสักสามชั่วโมงแกจะว่าไง จิตมันพูดได้แต่กายมันรับไหวไหม รับไม่ไหวตัวนี้เป็น สมถะเป็นมิจฉาสมาธิ ทันทีเลยเพราะไปเบียดเบียนกาย นะแต่คนส่วนใหญ่เราก็หลงทำอย่างนั้นใช่ไหมแต่เราเข้าใจว่าเป็นการบำเพ็ญตบะก็เป็นเดี๋ยวเป็นพราหมณ์เป็นมิจฉาสมาธิไปออกมาเป็นพลังเป็นขลังเป็นอำนาจเป็นฤทธิ์เป็นเดชเป็นปาฏิหาริย์ได้แต่มันไม่เป็นปัญญา นะแต่ว่าในฤทธิ์ของพระพุทธเจ้าพุทธศาสนามีสองประเภทคือฤทธิ์ทางกายกับฤทธิ์ทางจิต ฤทธิ์ทางสมถะและฤทธิ์ทางวิปัสสนาแต่พระพุทธเจ้าเลือกฤทธิ์ทางวิปัสสนาเพราะทำให้เกิดแสงสว่างและปัญญา แต่ฤทธิ์ทางสมถะก็ให้เกิดฤทธิ์เดชปาฏิหาริย์ ซึ่งไม่พระพุทธเจ้าบอกมันไม่จำเป็น ไม่จำเป็นไม่ใช่ทาง ดังนั้นเองในช่วงของ เจ็ดวันเนี่ยสำหรับพวกเราเนี่ยเราจะเน้นเรื่องการจับ อิริยาบถย่อย ให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ คิดว่าภายในสามวันจะรู้สึกเบาเลย แต่ถ้าสามวันยังรู้สึกหนักอยู่นะแสดงว่าเราเข้าใจตัวเองผิดว่าเราคิดว่าเราเป็นวิปัสสนาแต่เรายังเป็นสมถะอยู่ก็ต้องเลื่อนไปอยู่อีกกลุ่มหนึ่งใช่ไหม คนในสามวันยังหนักอยู่มาจะเลื่อนไปอยู่กลุ่มนี้นะจะไปเสียใจกันแล้วกันถือว่าสอบไม่ผ่าน แต่กลุ่มใหม่เนี่ยรู้สึกสามวันรู้สึกเบาดีมากเลยก็จะเริ่มมาอยู่กลุ่มนี้เหมือนกันแสดงว่าสอบพลาดได้แล้วนะ เราแสดงว่าสอบตกมาอยู่ทางนี้อันนี้ต้อง ดูให้ดีตรงนี้กันแล้วกันนะ ดังนั้น ตั้งแต่วันนี้ไปสำหรับกลุ่มที่เคยปฏิบัติมาแล้วเริ่มเก็บอิริยาบถย่อย แต่ในช่วงไหนที่มาสังเกตว่าคนไหนเก็บไม่เป็นแต่มาต้องขอสิทธิ์ที่จะเข้าไปเตือนด้วยนะ คุณแรงเดินแรงเกินไปเดินเร็วเกินไป นะ อาจจะต้องใช้สิทธิ์ตรงนั้นด้วย อย่าไปโกรธกันก็แล้วกัน ไอ้มันยุ่งกับสิทธิส่วนตัวฉันทำไมนี่วัดว่าไม่ได้ตอนนี้เราอยู่ในสถานะกำลังฝึกนะ ก็จะต้องเข้าไปอินไซต์กัน กันในบางเรื่องที่เราเพราะเนื่องจากว่าเราได้บอกเบื้องต้นว่าเรามาใช้สถานที่นี้ไม่ใช่ธรรมดาเสียค่าใช้จ่าย เพราะนั้นทุกเวลาต้องคุ้มค่า ค่าของเราก็คือขอให้เราได้เก็บความรู้สึกตัวให้มากที่สุดนั่นคือค่าเพิ่มที่เราต้องการนะเพื่ออะไรสร้างความคุ้นเคยกับใจเท่านั้นเอง เพราะจิตของเราไปคุ้นเคยแต่ความเคยชินนะใช่ไหมความเผลอความเอาแต่ใจความได้ตามอยากเนี่ยมันก็ทำให้เราเป็นทุกข์ไปเรื่อยๆแต่พอเรามาย้อนสอนย้อนความรู้สึก ย้อนความเคยชินแล้วเรารู้สึกเอออดได้ทนได้ไม่เผลอตื่นตัวได้ง่ายเรียนรู้ได้ง่ายใจกับกายไม่เบียดบังไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกันนั่นนี่คือเป็นผลสำเร็จของเรานะคือมูลค่าที่เราได้เพิ่มขึ้นมาแล้วเราก็สามารถที่จะไปต่อยอดในชีวิตประจำวันของเราได้ ชีวิตของเราก็จะอยู่ด้วยวิปัสสนา ไอ้ความไม่ทุกข์ก็ปรากฏขึ้นเรื่อยๆเพราะเรารู้วิธีนะ ดังนั้นในวิธีการเนี่ยมุ่งศึกษาให้เข้าใจวิธีไม่ได้มุ่งศึกษาว่าให้ทำมากทำน้อย ถ้าคุณเข้าใจวิธีถูกต้องคุณจะทำมากก็ได้ทำน้อยก็ได้ แต่คุณเข้าใจวิธีไม่ถูกต้องแล้วคุณจะทำมากเท่าไหร่ก็ผิด ใช่ไหมคุณขยันเท่าไหร่ก็ผิดเพราะมันไม่ถูกอ่ะมันผิดทาง เพราะฉะนั้น เราเน้นที่ความเข้าใจ เราจะเห็นว่าในไตร สิกขาเนี่ยถ้าในภาคปฏิบัติแล้วเนี่ย ในไตรสิกขาในภาคทฤษฎีเริ่มด้วยศีลสมาธิปัญญาใช่ไหม แต่ในภาคปฏิบัติเริ่มด้วยปัญญา ศีลและก็สมาธิ ใช่ไหมมรรคองค์แปดสมาธิถิกับสมาสังกัปปะเป็นปัญญา สมาวาจาสมากัมมันตะสมาชีวะเป็นศีล สมาวายามะสมาสติสมาธิเป็นสมาธิ เพราะฉะนั้นเองถ้าเริ่มด้วยปัญญาหมายความมันต้องเบาไปเรื่อยๆ อ่า เพราะฉะนั้นในช่วงปฏิบัติขอให้เรา ได้ ตรวจสอบโดยเฉพาะเราเป็นคนเคยผ่านมาแล้วเนี่ย เวลาปฏิบัติไปเขาต้องถาม ว่าปฏิบัติแบบนี้ดีอย่างไรปฏิบัตินี้เข้าใจอย่างไร เราก็ต้องตอบได้ด้วยนั่นคือคือว่าเราได้สัมผัสความจริงตลอดเวลาเขารู้สึกว่าเห็น ทุกข์เห็นสุขเห็นหนักเห็นเบาเห็นกายเห็นใจ ชัดหรือไม่ชัดตามเหตุปัจจัยของสติปัญญาของเรานะ ดังนั้นเองในช่วง หมดเวลาแล้วนี่เนาะสิบเอ็ดโมงใช่ไหมทานข้าว ในช่วงบ่าย สำหรับคนที่เคยผ่านมาแล้วก็ เริ่มเลยเนาะ แต่สำหรับสถานที่ที่ว่าแยกหลวงพ่อต้องไปดูก่อนว่าเหมาะไหม ถ้ามันไม่เหมาะก็ควรจะมานั่งปฏิบัติร่วมกัน แต่อย่างน้อยก็อยากให้วันที่สามที่สี่ขึ้นไปปรับ อี ซี ก่อนสักสองสามวัน วันที่สามที่สามขึ้นไปก็เก็บก็ได้ในช่วงแรกๆนี้ก็ให้ให้ทำร่วมกันก่อน เพื่อปรับอินทรีย์ปรับง่วงอย่างน้อยก็หายง่วงให้ได้ก่อนสามวันนี้นะถึงจะให้เขาไปเก็บอารมณ์งั้นคุณไปนั่งเก็บอารมณ์ในห้องเวลาคุณง่วง หลวงพ่อไม่เห็นคุณนะ <laughs> คุณก็ไปนอนหลับเท่านั้นเองนะ นอนหลับทับสิทธิ์ตัวเองแล้วทีนี้ แต่ถ้าหากว่าคุณแก้ไขนิวรณ์ได้ตื่นรู้เป็นก็ แก้ไขเป็นคุณก็เออโอเคเสียดายเวลาของตัวเองที่จะไปนอนตรงนั้นใช่ไหมเราก็พยายามสู้พยายามฝืนแก้ไขได้ง่ายกว่า เพราะในช่วงสามวันนี้ก็เป็นวันที่ปรับอินทรีย์ คือปรับนิวรณ์ให้อ่อนตัวก่อน สามวันแรกมันก็ต้องง่วงต้องเหงาต้องเบื่อต้องเซ็งต้องปวดต้องเมื่อยเวลานั่ง ในชั่วโมงที่หนึ่งพอทนได้ชั่วโมงที่สองที่สามจะไม่ไหวได้ใช่ไหม เราก็จะมาแก้กันตรงนั้นก่อน ชั่วโมงที่สองที่สามเราก็จะมีการลุกการเดินการย่างการเปลี่ยนอิริยาบถอย่างไรตรงนี้สามวันเราก็ค่อยกำกับกัน แต่เวลาคุณไปเก็บอารมณ์คนเดียวเราก็ต้องเอาสิ่งนี้ไปใช้ให้เป็น ถ้าไม่ฝึกก่อนก็ใช้ไม่เป็นนะ เพราะนั้นในช่วงเช้าวันนี้ เราเอาไว้เท่านี้นะแล้วเดี๋ยวเราก็จะได้เตรียมไป รับอาหารกันมีอะไรสงสัยไหม ในแง่เบื้องต้น ที่ที่พูดมาทั้งหมดมีอะไรผิดไหม หรือมีอะไรไม่เข้าใจ <laughs> ฟังทันไหมสำหรับคนที่ไม่เคยฟังก็เชิญ
คือเวลาเบาสบายแล้วมันเข้าไปอารมณ์ปิตินี่ปิตินี่เป็นสมถะหรือวิปัสสนา
ถ้าปิติสมถะมันจะรู้สึก โลดโผนแล้วก็ตื่นเต้นดีใจมากๆแต่รู้สึกโปร่งเบาสบายแล้วก็มันสุขอันนี้เป็นวิปัสสนา
คือเราจะเคลื่อนกายไปด้วยก็ยังมีปิติ
ใช่ แต่รู้สึกว่ามันไม่ได้มีอาการต่อกายเท่าไหร่นะแต่เป็นอาการทางจิตโดยเฉพาะความโปร่งเบาสบายอิ่มอย่างนี้เนี่ยเป็นวิปัสสนาแต่ถ้ามันมีผลต่อจิตกายเช่นว่ามันรู้สึกแน่นหน้าอกรู้สึกน้ำหูน้ำตาไหลรู้สึกว่าตื่นเต้นดีใจอันนี้ยังเป็นสมถะอยู่นะ แต่วิปัสสนามันจะซึมสบายโปร่งเบา ซาบซึ้งไอ้พวกนี้นะอันนี้ก็เป็น ปิติปัสสัทธิทางด้านวิปัสสนา คุณสุนันทาไปไงพร้อมหรือยังเราไปทานที่ไหน ฮะ ได้เวลาทานเพลแล้วนะแล้วกลุ่มข้างล่างจะไปตรงนั้นเลยหรือมาลงตรงนี้ก่อน ข้างล่างเลยนะ ไม่ต้องขึ้นมาที่นี่อีกใช่ไหม อ่าใช่เก็บลืมไปขอกล่องดวงใจคืนมาก่อน <laughs> ในเจ็ดวัน
เก็บตอนนี้เลยหรือว่าช่วงบ่าย
เอาช่วงบ่ายเดี๋ยวตอนนี้ต้องไปสั่งลากันก่อนเนี่ยอ่าจะ ในในเจ็ดวันนี้นะฉันไม่ได้ <coughs> อยู่ในประเทศไทยนะอยู่ต่างประเทศนะจะติดต่อฉันไม่ได้ไม่มีสัญญาณเหมือนกันนะ แล้วก็เก็บไอ้เข้าในบาตร น้องไนท์ด้วย เก็บโทรศัพท์แล้วก็บอกฝรั่งเขาด้วยนะ เพราะยังไม่ได้คุยเขาเดี๋ยวหลังเพล <coughs> ตกลงว่าตอนกลับมาในช่วงเที่ยงครึ่งหรือบ่ายโมงนำโทรศัพท์มาด้วย ไม่มีบาทเนาะ
มีค่ะเดี๋ยวโยมเตรียมเป็นกล่อง
เตรียมกล่องไว้นะ
แล้วก็มีถุงพลาสติกแพ็คไว้
อ๋อ โอเคแล้วก็ที่บาทที่วัดหลวงพ่อจะใช้บาทมาตั้ง อ๋อนักศึกษารุ่นเมื่อวานนั้นได้สองบาทก็เริ่มเลยนะ <laughs> ทั้งโทรศัพท์ทั้ง iPad อะไรต่างๆ เขาบอกว่าห้าวันนี้โล่งเลยนะไม่มีโทรศัพท์ไม่มีไลน์ไม่มีเฟซก็ไปหา ถึงบางคนมีก็ไม่ได้ที่วัดถ้ำสัญญาณไม่ค่อยมีนะอับสัญญาณนะ ก็ตกลงเนาะ ก็ไปสั่งเสียกันใช่ว่าจะให้มีเบอร์กลางติดต่อได้เอาเบอร์คุณ
ค่ะเดี๋ยวให้
คุณ
ไว้ค่ะ
นะคุณสุนันทาก็เขียนตัวใหญ่ไว้ข้างๆกล่องนะ ว่า ใครจะบอกว่าแต่บางคน บอกว่าฉันมีหมอ ป่วยไม่สบายเดี๋ยวหมอถามมาเรื่องอันนี้ก็ ก็บอกให้คุณสุนันทาแล้วกันนะฉุกเฉินยังไง แล้วบางคนก็เอามา ก็มีอยู่ครั้งหนึ่ง เก็บโทรศัพท์หมดแล้ว ทีนี้ตอน เย็นๆมาผ่านไปได้เสียงยินเสียงนุ่งนิ่งนุ่งนิ่งนิ่งเอ๊ะไม่ใช่เสียงคนคุยกันสองคนเป็นเสียงคุยคุยกันคนเดียว ถามไปถามมาเอาโยมเอาโทรศัพท์ไปใส่บัตรใส่ไปเครื่องหนึ่งใครยังอีกเครื่องหนึ่งเอาทำไมก็รู้ว่าหลวงพ่อจะเก็บเครื่องหนึ่งเซฟเครื่องหนึ่งไว้เอาอย่างนั้นเลย โอ้โหเหลี่ยมจัดเลยนะ ไม่ได้เลยถ้ามันมีเครื่องที่สองหลวงพ่อต้อง ค่าไถ่เก็บแล้วเอาค่าไถ่พันหนึ่งกันแล้วกันนะ เอาค่าเก็บค่าไถ่เพื่อเป็นการ save โยมเองเนี่ยเพราะว่าอะไรพวก เจ้ากรรมนายเวรของเราจะมาขอส่วนบุญตอนที่เราภาวนา เพราะฉะนั้นเขาก็อาศัยอะไรที่มันลิงก์กันเราได้นะโทรศัพท์อะไรเขาก็จะมารบกวนตอนนั้นแหละเรื่องไม่น่าจะเป็นมันก็เป็นเรื่องไม่น่าจะเกิดมันก็เกิดเพราะวิบากกรรมของเรามีอยู่ เพราะฉะนั้นเพื่อให้วิบากกรรมตามตัวเราไม่ถึงเราก็ตัด สัมพันธ์ไปก่อน นะเพื่อไม่ให้กวน <coughs> เพราะว่าอย่างเหมือนเราเป็นหนี้เขาเป็นแสนนี่ไงเขาเป็นรู้ว่าเราไปหาเงินมาได้เขาตามตามทวงเลยนะ เจ้าหนี้เราเหมือนกับเขารู้ว่าเราภาวนามาภาว